สรุปผลการดำเนินงานในช่วงปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ดำเนินงานตามแผนดำเนินงานปี 2566 ดังต่อไปนี้ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอโนนไทย อำเภอพิมาย อำเภอชุมพวง อำเภอประทาย อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอเมืองยาง โดยได้ดำเนินการนำรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยจำนวน 2 คัน พร้อมเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์จำนวน 2 ลำ เข้าดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในการขนย้ายสิ่งของต่างๆขึ้นที่สูง นำอาหารและเครื่องดื่มแจกจ่ายให้แก่ประชาชน พร้อมรับส่งประชาชนเข้าออกพื้นที่ โดยร่วมกับส่วนราชการ หน่วยงานเอกชน และมูลนิธิต่างๆ ในการเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย การมอบถุงน้ำใจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ได้แก่ อำเภอโนนไทย อำเภอพิมาย อำเภอชุมพวง อำเภอแก้งสนามนาง อำเภอเมืองยาง อำเภอคง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอเมืองนครราชสีมา อำเภอจักราช อำเภอหนองบุญมาก อำเภอปักธงชัย อำเภอโนนสูง และอำเภอเสิงสาง รวมจำนวนทั้งสิ้น 4,304 ถุง ภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัย การมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัย จำนวน 3 ราย ในเขตพื้นที่ ตำบลบ้านปาง อำเภอคง ตำบลหนองบัวตะเกียด และตำบลห้วยบง อำเภอด่านขุนทด รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 83,700 บาท งานด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จัดเจ้าหน้าที่พร้อมเรือติดเครื่องยนต์จำนวน 2 ลำ อำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน และประชาชนที่มาร่วมงานการแข่งขันเรือยาว ประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2566 ณ บริเวณลำน้ำจักราช อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกการรักษาความปลอดภัย รักษาความสงบเรียบร้อย และการจราจร ให้กับนักท่องเที่ยว งานฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารี ปี 2566 บริเวณถนนราชดำเนิน ถนนกำแพงสงคราม ตลาดน้ำคูเมือง ระหว่างวันที่ 23 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน 2566 ดำเนินโครงการบูรณาการความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กับตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา เพื่อกำหนดพื้นที่ปลอดภัย Safety Zone ในจังหวัดนครราชสีมาระยะที่ 1 ปีงบประมาณ 2564 โดยทำการติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ในพื้นที่ 10 อำเภอนำร่อง ได้แก่ อำเภอปากช่อง อำเภอด่านขุนทด อำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน อำเภอเมือง อำเภอโนนสูง อำเภอคง อำเภอโนนแดง อำเภอสีดา และอำเภอบัวราย รวมกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV จำนวน 116 ตัว งบประมาณในการดำเนินการจำนวน 10 ล้านบาท ออกตรวจสอบถังเคมีดับเพลิง เพื่อเตรียมความพร้อมและป้องกันเหตุอัคคีภัยที่เกิดขึ้นให้กับหน่วยงานที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา อาทิ ศูนย์ประสานงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาทั้ง 58 แห่ง โดยได้ทำการบรรจุและเปลี่ยนน้ำยาเคมีดับเพลิงที่หมดอายุให้พร้อมใช้งาน โครงการฝึกอบรมเรียนรู้อัคคีภัย และซ้อมอพยพหนีไฟในภาวะฉุกเฉิน ส่วนราชการและโรงเรียนในสังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมอบรมการเรียนรู้อัคคีภัย และซ้อมอพยพหนีไฟในภาวะฉุกเฉิน สำหรับบุคลากรกองสวัสดิการสังคม องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและระงับอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นในกรณีฉุกเฉิน เพื่อให้บุคลากรได้มีความรู้และทักษะในการหลบหลีกอันตราย สามารถเผชิญเหตุได้อย่างมีสติและถูกวิธี ซึ่งจะช่วยระงับ ยับยั้ง และลดความสูญเสียจากการเกิดอัคคีภัยได้ โครงการรณรงค์ สนับสนุน และส่งเสริมความปลอดภัย และลดอุบัติเหตุทางท้องถนน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 มีนาคม 2566 ณ โรงเรียนโนนไทยครุอุปถัมภ์ อำเภอโนนไทย โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อรณรงค์และส่งเสริมความรู้ และฝึกปฏิบัติตามกฎจราจร การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน และฝึกปฏิบัติการป้องกันภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา ภารกิจงานด้านความปลอดภัยทางจราจร ร่วมรณรงค์การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ พร้อมออกตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ณ จุดบริการประชาชน อำเภอคง อำเภอบ้านเหลื่อม อำเภอโชคชัย และอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ประชาชนต่างเดินทางกลับภูมิลำเนา ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 4 มกราคม 2566 การสนับสนุนงานวิทยากร โครงการฝึกอบรม หลักสูตรการดับเพลิงขั้นต้น ฝึกดับเพลิงและอพยพหนีไฟ ประจำปี 2566 ให้กับพนักงานของบริษัทคอนบุรีเม่งเสงขนส่งจำกัด ณ บริษัทคอนบุรีเม่งเสงขนส่งจำกัด อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ให้การสนับสนุนวิทยากร จากฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ตามโครงการเพิ่มศักยภาพ อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลตะแบกบาน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา ณ ฮอลิเดย์ปาร์คเขาใหญ่ อำเภอปากช่อง ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาเมือง แผนงานรักษาความสงบภายใน เพื่อพัฒนาทักษะ ความสามารถ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสาธารณภัย และการช่วยเหลือประชาชนให้เป็นระบบ รวดเร็ว เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนสูงสุด